สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบชุดแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า เรามาเฉลยข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองโจทย์ถามว่าข้อใดเป็นผู้รักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติม ช้อยมีดังนี้กไก่นายกรัฐมนตรีขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจอจานข้อกอไก่ขอไข่และข้อคอควายข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้รักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติมอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่สี่บัญญัติว่าให้นายกรัฐมนตรี รักษาการตามระเบียบนี้นั่นเองนะครับ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการนะครับ ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีอยู่สามฉบับด้วยกันนะครับเวลาท่านอ่าน ข้อสอบนะครับอ่านพรบกฎหมายต่างๆ ก็จะมีความเชื่อมโยงอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้อง ฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการนั่นเองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกและแก้แก้ไขเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็คือมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเวลาท่านไปปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ลองไปอ่าน อีกสามฉบับเพื่อทำความเข้าใจดูนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ สำหรับ ข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่นั่นเองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้รักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติม นะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบ ได้สามช่องทางช่องทางที่หนึ่งช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อประพันธ์ เมารัม ช่องทางที่สองนะครับชื่อบัญชี ช่องทาง ยูทูบ นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เมารัม ช่องทางที่สามนะครับช่องทาง ติ๊กต๊อก ครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เมารัมหรือภาษาอังกฤษ at p r e p u n สองห้าสองสาม at ประพันธ์สองห้าสองสามนั่นเองช่องทาง ติ๊กต๊อก นะครับหรือเว็บไซต์ข้อมูลต่างๆนะครับสาระดีๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง เว็บไซต์นะครับประพันธ์สองห้าสองสาม blogspot com นะครับลงไปติดตามข้อมูลข่าวสารทางเว็บไซต์ดูได้นะครับมี ส่วนการเฉลยในข้อสอบมีสามช่องทางครับช่องทาง เฟซบุ๊ก ช่องทาง ยูทูบ ช่องทาง ติ๊กต๊อก นะครับส่วนข้อมูลข่าวสารต่างๆก็โพสต์ในเว็บไซต์ประพันธ์สองห้าสองสาม blogspot นะครับ com นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่สองไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ